วิกฤตโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่คนในโลกนี้ต้องเตรียมตัวเอาไว้ก่อนคือวิกฤตสังคมผู้สูงอายุ สังคมที่จะมีคนในวัยทำงานน้อยลงน้อยกว่าคนชรา คนชรา คนแก่ ผู้สูงอายุ จะล้นโลก และการที่โลกเราตกอยู่ในสภาวะสถิติการเกิดลดลงด้วย และสวนทางกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้จำนวนประชากรที่มีสัดส่วนกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวร้อยปีขึ้นไปเพิ่มมากขึ้น จากข้อมูลเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจากฐานข้อมูลประชากรของกรมการปกครอง ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปมีจำนวน สิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสอง คน หรือคิดเป็นจำนวน สิบเก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทย พบข้อมูลที่น่าสนใจคือคนสูงอายุที่ขาดการได้รับการดูแลของครอบครัวมากขึ้น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ การดูแลตัวเองตอนวัยชราก็มีมากขึ้นเช่นกัน โดยปัญหาสุขภาพที่พบในกลุ่มผู้สูงอายุได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคซึมเศร้า จึงจำเป็นต้องมีนวัตกรรมช่วยเหลือคนในวัยชราสำหรับการแก้ปัญหาชีวิตประจำวันควรมีการคิดค้นการออกแบบนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นแนวโน้มสาระสำคัญของการออกแบบของโลกต่อจากนี้ พื้นที่ในการรองรับการขยายตัวของผู้สูงอายุจึงถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ คนสูงอายุจะเป็นตัวแปรสำคัญของเศรษฐกิจและการพัฒนาการอยู่อาศัยตั้งแต่บัดนี้ โรงพยาบาล คลินิก เวลเนส และพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะอาจจะมีการบูรณาการในการอยู่อาศัยที่ต้องเชื่อมโยง กับคุณหมอและพื้นที่พักผ่อน โดยเฉพาะยิ่งการดูแลตัวเอง หรือการสร้างสรรค์โครงการให้มีคุณภาพ เพื่อรับรองกลุ่มคนที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น วัยนกอินทรีคนชรา ซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเรานักออกแบบและนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ อยู่สบายในตอนนี้นะครับมีแนวคิดในการออกแบบชีวิตหลังเกษียณเป็นแนวโน้มการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แนวใหม่ที่น่าจะเป็นแนวโน้มหลักของโลกในอนาคตโดยมีแนวคิดดังนี้ครับ การออกแบบบ้านพักอาศัยในอนาคตข้างหน้านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้แนวคิดและข้อมูลจากพฤติกรรมของผู้สูงอายุเป็นหลักครับ เช่นในบ้านจะต้องมีระบบเหมือนโรงพยาบาลครับอาจจะมีระบบเตียง ระบบความปลอดภัยฉุกเฉินที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ ไปจนถึงการออกแบบทุกจุดภายในบ้านที่จะไม่เกิดปัญหาเสี่ยงสำหรับความไม่ปลอดภัย เช่นการเลือกวัสดุ ที่เข้าใจถึงการสัมผัสของผู้สูงอายุ การมีราวจับ การมีปุ่มกดที่สามารถเรียกพยาบาลหรือญาติเข้ามาชาร์จได้เมื่อเกิดภาวะ ที่มีความฉุกเฉิน ป้องกันการลดความเสี่ยงต่อการลื่นล้มและอุบัติเหตุต่างๆ ควรคำนึงถึงการมองเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหวร่างกาย และความไม่สมดุลของฮอร์โมนและอารมณ์ เพื่อให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตประจำวันได้ง่าย และสะดวกขึ้นนั่นเอง หรือการออกแบบโครงการที่มีโรงพยาบาล หรือคลินิก ขนาดกลางๆ หรือขนาดเล็ก อยู่ในสภาพแวดล้อม ไม่เกิน สิบ นาที วิธีคิดนี้เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ ที่ อสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ จะต้องมีบ้านอยู่ใกล้หมอครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบ้าน อสังหาริมทรัพย์ หรือบ้านจัดสรรในอนาคตข้างหน้า ถ้าสามารถ mix use มีส่วนหนึ่งซึ่งเป็น ส่วนสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุได้ในช่วงเวลาฉุกเฉิน หรือเวลาที่ต้องการ การรักษาโดยด่วน ฉะนั้นการออกแบบโครงการที่จะมีคลินิกและโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ พูดง่ายหนึ่งโครงการควรจะมีหนึ่งโรงพยาบาลอยู่ใกล้เคียง และสามารถที่จะ ดูแลคนป่วยได้ สามารถที่จะเข้าไปชาร์จผู้สูงอายุได้ หรือบางครั้งการทำรีสอร์ทที่พัก ที่สามารถให้คนสูงอายุอยู่ได้ระยะยาว แต่ได้อารมณ์แบบเหมือนรีสอร์ท บ้านพักคนชราแนวเก่าๆ ผมคิดว่าต้องได้รับการปรับปรุงครับ เช่นออกแบบ พื้นที่ที่เป็นวิลล่าที่ญาติสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ ผู้สูงอายุก็มีกำลังใจมีพลัง ที่จะเห็นถึงบรรยากาศรอบทิศ ไม่เหมือนเป็นโรงพยาบาล ตรงนี้สามารถดีไซน์ขึ้นมาได้ครับ และผมคิดว่าน่าจะเป็น แนวโน้มหลักของการทำโครงการในอนาคต สำหรับผู้ที่มีรายได้ที่ดีเนี่ยนะฮะ เขาอาจจะเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง สิบล้าน ยี่สิบล้าน แล้วค่อยหารเฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละเดือน ตรงนี้คุ้มค่ากว่าที่จะไป ไปอยู่แบบฉุกเฉิน หรือบ้านที่ไม่รับการออกแบบได้ดี โดยเฉพาะยิ่งคนโสดที่สูงอายุ ก็อาจจะมีเงินเก็บเอาไว้หลายล้าน ตรงนี้เอามาใช้ตอน บั้นปลายชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะ มองไม่ออก เพราะตอนนี้ยังหนุ่มยังสาว ยังไม่แก่ แต่พอเมื่อแก่แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ญาติก็น้อย บางคนไม่มีญาตินะฮะ ลูกหลานก็ทำงานหนัก ไม่มีเวลามาดูแล ฉะนั้นพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุ ที่สามารถดูแลตัวเองได้ ก็จะต้องมีคุณภาพครับเดี๋ยวในพื้นที่ทั้งหมดอาจจะมีปัจจัยอะไรบ้างครับ เช่นครับ มีพื้นที่ที่เป็นสังคมให้กับเขานะครับ ให้กับผู้สูงอายุ นะฮะ สำหรับเราลูกหลานสามารถเข้าไปเยี่ยมได้ง่ายๆ หรือไปอยู่ได้เลย ซึ่งแทนที่จะปล่อยให้ อยู่กับแค่พยาบาล เพราะว่าโดยหลักสถิติผู้สูงอายุเขามีความสุขและต่ออายุยืนยาวได้ ได้พูดคุยกับลูกหลาน ได้ความอบอุ่นจากลูกหลานนั่นเองครับ ฉะนั้นการปล่อยให้ผู้สูงอายุไปอยู่กับคนอื่นที่ไม่รู้จัก มันไม่ใช่ perfect นะครับ และอาจจะเป็นปัญหาทำให้เกิดความเหงา และร่างกายก็ทรุดโทรมลงไปอีก ฉะนั้นความอบอุ่นนั้นแก้ได้ด้วยบรรยากาศที่ดี หลังเลิกงานเราแวะไปนอนกับคุณแม่ได้ เหมือนไปเที่ยวรีสอร์ทด้วยกัน คุณหมอสามารถจะเข้ามาดูแลได้ง่ายๆ เพราะว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล ฉะนั้นโรงพยาบาลแนวใหม่ ที่คำนึงถึงผู้สูงอายุในบรรยากาศที่ดีอบอุ่นเป็นมิตร ควรจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำโครงการลักษณะแบบนี้ครับ คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม สัดส่วนวัยเด็กจะมีเพียงแค่ร้อยละ สิบสองจุดแปด ในขณะที่วัยแรงงานจะลดลงเหลือร้อยละ ห้าสิบหก สัดส่วนของผู้สูงอายุอาจจะถึงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสอง เลยทีเดียว ฉะนั้นอนาคตจะมีการขาดแคลนแรงงาน และอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นครอบครัวเดี่ยว และครอบครัวที่มีสังคมสูงวัยโดยบริบูรณ์ ฉะนั้นวันนี้เราจะทำบ้านเอาใจวัยรุ่นอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ เราควรจะต้องออกแบบเพื่อคำนึงถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือ ผู้สูงอายุล้นโลกตั้งแต่บัดนี้ครับ ในประเทศไทยนะครับมีแนวโน้มที่จะรองรับธุรกิจประเภทนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุจากประเทศต่างๆ ที่อยากจะเข้ามาดูแลรักษา มาตรวจสุขภาพในประเทศไทยของเรา เพราะว่ากระบวนการทางการแพทย์ของประเทศไทยของเรานั้น อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะให้เลือกทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่คำนึงถึงเรื่องราวของผู้สูงอายุ และมี wellness อยู่ในหมู่บ้านแทนคลับเฮาส์หรูๆ ซึ่งน่าจะเป็นไปได้หลังจากนี้ครับ ผมเลยมีตัวอย่างครับตอนนี้ผมได้เดินทางเข้าไปที่โครงการโครงการหนึ่งครับ ผมพาท่านผู้ชมบ้านไปชมตัวอย่างของการสร้างสรรค์โครงการเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะครับ แบบมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ ก็คือบ้านเป็นสุขบางบัวทองนนทบุรีครับ ซึ่งผมได้เข้าพบกับนายแพทย์พีรพงษ์เต็งธนกิจนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลชลดานะครับ ก็ในพื้นที่ สิบ ไร่ และได้ดำเนินการสร้างโครงการที่น่าสนใจครับ เป็นโครงการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะครับ และโดยมีคุณจิ๋มอาจารีนะครับ ก็ได้พาผมกับทีมงานเข้าไปสำรวจ แล้วก็ให้แนวคิดทางด้านผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดยที่นี่นะฮะมีความน่าสนใจตรงมีพื้นที่และมีกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ฐานด้วยกันครับ ฐานแรกคือฐานการออกกำลังกายครับ ฐานที่สองคือการปลูกผักปลูกพืชที่เป็นแปลงผักของตัวเองนะครับ ฐานที่สามคือการให้คำปรึกษา ทางด้านกายภาพและการแนะนำการออกกำลังกายที่ดี ฐานที่สี่ก็คือแนวคิดก็คือแก่ไปด้วยกันแบบไม่เจ็บจะเป็นฐานในการให้ความรู้และให้บริการทางความคิด โดยอาจารย์เอกคิดว่าน่าจะมีฐานที่ห้าครับ คือฐานการวาดภาพการเรียนรู้ทางด้านศิลปะในวัยเกษียณไปกับอเอก ตรงนี้อาจารย์เอกเข้าไปเสนอแนะนะครับ เอาละไปดูบรรยากาศกันนะครับ บ้านเป็นสุขอยู่สบาย
ณวันนี้ การดูแลผู้สูงอายุได้รับความนิยมมากขึ้น แล้วก็จะมีการจัดฝึกอบรมเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุขประเทศไทย
อืม
เราก็เห็นโอกาสของการให้บริการทางด้านนี้
อืม
ซึ่งเรามีเบสิกเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็อยากจะทำแล้วก็บวกเพิ่มเติมกับกิจการโรงพยาบาลที่เรามีที่ดินที่เรามีแล้วก็มองเป็นคอมเพล็กซ์ว่าเฮ้ยถ้าเรามาทำแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คือได้ช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือแต่เขาเฮ้ยไม่มีมีตังค์อ่ะแต่ไม่มีไม่มีคนดูอ่ะแล้วก็อันที่สองคืออยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกันในบั้นปลายอย่างที่บอกคือเกิดแก่เจ็บตายนี่มันโอเคแต่ว่าเราอยากให้แก่ไปด้วยกัน
อืม
ไม่เจ็บแล้วก็สุดท้ายก็ตายเลยอย่างสงบ
แต่ถ้าเป็นเป็นแนวแนวผมจะปรับปรุงให้มันไม่มีซอกมีมุมกว่านี้ ต้องสะอาดขึ้นแล้วก็ เอ่อเอ่อไม่มีเหลี่ยมเสาสำหรับผมนะมันจะได้ไม่ไปชนกระแทกนี่ไอ้มนมนได้มนมนเนี่ยนะรถวีลแชร์อย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าจะดีไซน์เป็นห้องต้นแบบอ่ะผมก็จะคิดแบบนี้ให้
อืม
บางครั้งเราอาจจะมี
มันจะต้องแบบว่า
ตัวที่แตะเท้าเราใช้ต้นไม้ตัวนั้นได้เลยนะครับเนี่ยเรามันมนๆได้หมดเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกอย่างเป็นมนๆได้หมดอ่าเนี่ยห้องน้ำก็บานเลื่อนดีแล้วไม่ต้องมี
ทุกอย่างเป็นหมด
step
ค่ะ
สมมติเข้าไปเลยเนี่ย ไอ้ถูกแล้วนี่ทำถูกต้องมากเลยเจ๋งวีลแชร์เข้าได้
ค่ะ
ปุ๊บเข้ามานี่ปุ๊บหมุนนี่มาที่ได้ นี่ก็ได้อยู่แล้ว คือตอนนี้มันดูเป็นกล่องไปหน่อยพอเขามาดูเป็นกล่องเนี่ยเขาจะอาจจะได้เรื่องกายภาพแต่อาจจะไม่ได้เรื่องของสุนทรียภาพ
อ
ซึ่งผมืว่าสุนทรียภาพแบบช่วยต่ออายุได้อีก
ม อืม
เขาจะต้องไม่ได้มองผนังเฉยๆแล้วก็ลืมไปไงว่าเออฉันอยู่ในกล่องเนี้ย อาจจะต้องมีดีไซน์บางอย่างให้สมมตินะ ผมอาจจะทำสเปซจัดสวนเข้ามานิดนึงเงี้ย
อืม
แล้วก็อันนี้เขาสามารถ ตรงเนี้ย เป็นสวนเซนให้เขาหน่อย สังเกตญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นการเรียงหินการเรียงหินของญี่ปุ่นเนี่ยมัน มันอธิบายถึงความเป็นจักรวาลและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณได้
อื ม ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้อาจจะมี โล่งๆโล่งๆมนๆนะ สมมตินะแบบอีกเตียงหนึ่งเบาๆอย่างเงี้ยเบาๆก็ได้เนี่ยผมว่าสวยแล้ว
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ครับ
สิต้องไม่ให้มีซอก อันนี้ก็เป็นระเบียงระเบียงนี่ก็จะ หรือถ้าเป็นรีสอร์ทแบบนี้เลยคือเป็นรีสอร์ทเลยจำลองเหล่านี้เป็นรีสอร์ทมี living มี bed เป็นเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยแล้วก็ มีออนเซ็นให้เขาหน่อย
อ่า
มีสระเย็นสมมตินะนี่สระเย็น
อ่า
แล้วก็มีสระร้อนให้เขาหน่อย สระร้อนก็จะอยู่นี่ นี่เป็นสระร้อนก็เป็นบ่อน้ำร้อนน้ำอุ่นออนเซ็นแล้วก็มีมีเย็นแล้วก็มีร้อนเป็นหยินหยางหน่อยอ่าแบบเนี้ยเนี่ยแค่นี้แล้วก็สวน
อ่า
ถ้าเป็นวิลล่านะมีสวนให้เขาเห็นสวนเลย รอบเลย
อืม
ใช่ไหม เนี่ย เห็นสวนเห็นน้ำเนี่ยเป็นรีสอร์ทอ่ะอย่างเงี้ยผมว่า เราอยากอยู่แล้ว หลังเล็กๆห้องเดียว exclusive เนี่ยสบายสบายห้องน้ำแบบ ห้องน้ำโปร่งอะให้ดีนะตัวนี้เป็นบ่อบัว
ค่ะ
บ่อบัวนี่เป็นเรื่องธรรมะแหละเราใช้ landscape ธรรมะก็เรียก
อ่า
มีเรื่องของรู้ตื่นรู้เบิกบานเนี่ยเอานี้เอาหลักหลักหลักศาสตร์ของพุทธมาก็ข้อดีข้อดีของการใช้พื้นมาพื้นลามิเนตตรงนี้ก็คือว่า
อืมอืม
ความ feeling ของมันเป็นไม้ แล้วก็คนแก่เนี่ยเวลาสัมผัสเอาเท้าลงเนี่ย พอสัมผัส texture ไม้มันจะดีกว่าสัมผัส texture ไวนิลหรือปูน
อืม
เขาจะจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ไม้
อยู่บ้าน
อยู่บ้านซึ่งจริงๆเราสามารถใช้วัสดุคล้ายเคียงกันเนี่ย ต่อไปเลยก็คือไม้เนี่ยไปถึงทางเดินก็ได้
อืม
แต่ว่าแนะนำให้ใช้ไม้สีอ่อน พอไม้สีเข้มเวลาเหมือนเหมือนอะไรหล่นไปมันจะมันจะสกปรกมันจะดูไม่ออกแต่ถ้าอ่อนปั๊บนิดเดียวมันก็สะอาดเพราะฉะนั้นมันจะช่วยพยาบาลในการ cleaning
อื
ห้องได้ได้
ม
มันจะสังเกตความสกปรกได้ง่ายอันนี้เป็นสูตรเลยครับผม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ถือว่าผมลงลึกทางด้านการออกแบบสร้างสรรค์ สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะครับ ผมเรียกตรงนี้ว่าเป็นวิลล่า hospital ก็คือว่าแทนที่เป็นห้องบล็อกเล็กๆแต่จะเป็นห้องที่มีบรรยากาศ ที่น่าอยู่ และไม่แข็งกระด้าง ในขณะเดียวกันการออกแบบผังจะต้อง flow ได้สำหรับวีลแชร์ซึ่งรายละเอียดแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือแนวคิดในอนาคตข้างหน้าที่พวกเราทุกคนจะต้องคำนึงถึงนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้รายการอยู่สบายนะครับเรามีโครงการที่จะจัดทำบ้านลักษณะแบบนี้หมู่บ้านแบบผู้สูงอายุหนึ่งจังหวัดหนึ่งโครงการครับเพราะตอนนี้ทางรายการมีที่ปรึกษาทางด้านทางการแพทย์คุณหมอ ทางด้านผู้สูงอายุมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสตาร์ทอัพให้มีจุด node สำคัญและแลนด์มาร์คสำคัญ ที่เน้นทางด้านผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ฉะนั้นท่านใดก็ตามที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมทำโครงการแบบนี้ อยากจะเริ่มต้นโครงการ ลักษณะแบบนี้ในอนาคตข้างหน้า ก็สามารถติดต่อรายการอยู่สบายเข้ามาได้ โดยเรามีต้นแบบที่ให้เห็นกันแล้วในโครงการบ้านเป็นสุขตรงนี้ครับ และเราก็กำลังจะวางแผนเพื่อจะมีโครงการต่อไปทั่วประเทศไทยครับ นอกจากมีโปรแกรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุแล้ว เราอาจจะมีสวนสนุก เราจะมีบ้านจัดสรรในแนวต่างๆ เราอาจจะมีสรรพสินค้า เราอาจจะมีศูนย์การเรียนรู้ ที่สำคัญครับ ผมอยากให้เติมอีกเรื่องหนึ่งครับ คือผู้สูงอายุเนี่ย โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของ สภาพจิตใจ ความเหงา เป็นปัญหาทางด้านจิตวิญญาณครับ ผมเลยเสนอแนะว่านอกจากดูทางด้านกายภาพ ทางด้านร่างกายแล้ว ควรจะใส่ใจและลงลึกทางด้านจิตวิญญาณด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เขาได้ปลดปล่อยศักยภาพ ทางด้านความคิดจินตนาการ ไปจนถึงได้นั่งพูดคุย ทางปรัชญาชีวิต ตรงนี้อาจจะไม่ใช่หมายถึงพื้นที่ทางศาสนานะครับ แต่อาจจะเป็นพื้นที่ที่ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนปรัชญาความรู้ ความคิดในชีวิตนิรันดร์ อาจจะมีบทความดีๆ อาจจะมีการเทศนา การร้องเพลงนมัสการ หรือการสวดวิงวอน เรื่องราวเหล่านี้เป็น จุด ทำให้การเติมเต็มในความสมดุล ทั้งร่างกายจิตใจและก็จิตวิญญาณครับ วันนี้มีมามอบอาของขวัญนะครับ ให้กับครูคนแรกของของอเอกครับครูบุญนองพรหมาลาครับ ครับคุณครูครับ
ขอบใจมาก
อ่าเป็นครูที่สอนผมคนแรกเลยนะอนุบาลหนึ่งแล้วก็สอนวาดรูปทางด้านศิลปะด้วยนะครับนี่พาแม่มาด้วยนี่ชุดหนึ่งใช่ไหม ครับ อ่าคุณครูคนแรกของอาจารย์เอกครับ อยากเชิญชวนแฟนรายการครับโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาหรือกับเราได้หรือท่านใดก็ตามอยากริเริ่มโครงการแบบนี้ ท่านสามารถตัดสินใจดำเนินโครงการได้ คอนเซปต์ชัดๆแบบนี้ ผมเชื่อว่าประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะผู้สูงอายุที่มีกำลังซื้อก็มีเยอะที่อยากจะได้โครงการลักษณะแบบนี้ ผู้สูงอายุจากต่างประเทศที่อยากจะมา เวลเนสและมาดูแลชีวิตหลังเกษียณ หรือแม้โครงการปกติธรรมดาทั่วไปที่เราแทรกแนวคิดของผู้สูงอายุเข้าไปด้วย ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากเพราะวันนี้แม้เรายังไม่แก่แต่วันหนึ่งเราก็ต้องแก่ใช่ไหมครับหรือแม้วันนี้เราสุขภาพดีวันหนึ่งเราก็อาจจะบกพร่องทางร่างกายป่วยขึ้นมาพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุมันตอบโจทย์ Universal มันแก้ปัญหาช่วงที่คุณไม่สบาย ตรงนี้ก็ควรจะคำนึงมากที่สุดครับ